อ้าวพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง เอาเป็นทีมแล้วรอบนี้รอบที่สาม รอบที่สาม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีมีใครบ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอทีมใครบ้าง อ้าวนี่มีสามคน
สองสาม
หนึ่งสองสามครับ
อะไรเนี่ย
ผมสละให้น้อง
สองสาม
เอาแล้วพิยุทธ์อยู่ใคร
ผมอยู่ทีมนี้แหละแต่ผม
หาหาที่ครับทีมนี้
เอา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 โอเค เดี๋ยวฟังสัญญาณจากปากผมนะ
โอ้ยนี่เมื่อกี้เนี่ยมันถอดชูชีพไอ้ผมแบกไปมันไปตัวเปล่า มันไปได้แค่สองเมตร คิดดูดิ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ไปไอ้หอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมยังพร้อมยังเร็ว
โบไปถอนเลยเด้อ
พร้อมยัง เอางั้นการแข่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรอบักซี่ก่อน
ซี่ไปใส่ซี่
การการแข่งรอบนี้รอบสุดท้ายเด้อ
รับตังค์เลยใช่ไหม
ขึ้นขึ้นมาแล้วรับตังค์เลย
เนี่ยเสียแล้วเว้ย
ตัวจริงละ
กูฝากความไปกับมึงเลยเนี่ย
เร็วสิเร็ว
ไปไปไป
เอา
ไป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 
ไปไป
พร้อมยัง
บอ
มันมัน
ไปเลยตัน
เอาเอาเอาเตรียมตัว
ไอ้กำมาที่ที่มามาเนี่ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยทีมเราเตรียมเตรียม
เดี๋ยวที่นั่นที่นั่นซื้อยังนะ ที่นั่นซื้อยัง
พอใครถึงใครถึงแล้วนั่นเด้อ
เฮ้ยทีมเราขอเสียงหน่อย
เดี๋ยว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 จะขอเสียง ทีมผมพร้อมไหม อ่าพร้อม
เฮ้ย
อ่าทีมพิยุทธพร้อมเปล่า เออหนึ่งสองสาม
โอ้น่ะเจียเจียดึงดึง
เออ
ดึง
เออ
ดึงไงล่ะ
เออเออ
โอ้โกงให้เห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปดึงไปดึงอ๋อมโอ้ยอ๋อมน้ำโด่งครับตอนนี้อ๋อมน้ำโด่งอ๋อมน้ำโด่ง อ๋อมน้ำโด่งครับอ๋อมน้ำโด่ง
โอ้ยถ้าไม่ดึงแบบก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปไม่มีคนดึงนะครับเนี่ย
เหรอ
ดึงจะชัดเลยต่อหน้าต่อตา
เออดึงต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
เอาไหมเอาไหม
เออโอ้บักซี่เหรอบักซี่ดึงเหรอ
เออบักปอนมันยังไม่หมดเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เออ
นี่หยุดแล้วจ้าเราหยุดแล้วเฮ้ย
เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาอยากโกงไงโกงไป
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มีการดึงกันเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยปอนกับใครวะปอนกับไอ้ตังเหรอ ไปแล้วไปแล้วตอนนี้ โอ้อ๋อมีอ๋อมีชะลอดูอะเย็นๆอะ มันหมดแรง เออโอ้โหรอบสามครับโอ้โหเปลี่ยนท่า แหมอยากมีโทรศัพท์จังบอกก็รักมันถอยไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวโกงนี่ครับน่ะดึงน่ะ
เออมันยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดบอกปอนจะแซงแล้วตอนนี้ ปอนจะแซงแล้วครับ เอาแล้วโอ้ออมเย็นเย็นออมเย็นเย็น ออมเย็นเย็น
เอาไหมเอาไหม
เอ้ยเอ้ยจะถึงแล้วเอ้ยจะแซงแล้วเอ้ยเอ้ยเอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เป็นไงอะ
โอ้โห
ทีมเราบริสุทธิ์แล้วทีมเราไม่ได้โกงนะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โห
ยอดเลย
เอ อโอ้ยจับได้แล้ว
เออ ครับบริสุทธิ์ใจแล้วเออ
โอ้ยอ๋อมเอ้ยวันนี้ไม่ใช่วันของมึงว่ะ
มันลงไปแรงโคตร
เฮ้ยยังไม่จบ ต้องกลับมาก่อน โอ้ bye bye แล้วไม่ไหว
โอ้ตายตายกูตาย
โอ้ยเรียบร้อยครับ
โอ้ ไม่ให้ผมมันลงแล้วผมไปถึงจุดหมายสองรอบเลย
นี่ครับ หน้าตาผู้ชนะครับหอบครับ หอบครับหอบหอบเอาลมเอาลมไปไว้ให้ก่อน
ตายกูตาย
เออ
แต่กูไม่ได้บายกูตายแล้ว
โอ้โห
โหลุ้นว่ะ
ผู้ชนะครับผู้ชนะ โอ้โหแรง
โอ้ สรุปกวนเสียงไก่นะดูนะ
แรงมหาศาลเลยปอนเนี่ย
บักดิ
เออมันต้องไปเนิบๆอาจารย์อ๋องเขาจำตั้งแต่แรกเนาะ
บักซี่บ่เฮ้ย
อืม
บักซี่บ่ดึงอ่ะ
อืม
อาจารย์อ๋องเขาจำตั้งแต่แรกไงแล้วหมดนะไปหมดนะต้องไปเรื่อยๆไง
กลับมาแล้ว โอ้โหบรรยากาศวันนี้สนุกสุดๆ
เออทีมเราทั้งหมดเลยไหม
เออ
สามรอบ
เก่งน้องเก่งเป็นอะไรครับ
เรียบร้อยครับแข่งครบสามรอบรอบนี้รอบสุดท้ายครับปอนเป็นผู้ชนะรอบแรกใคร
ผมครับ
รอบแรกพี่ยุทธครับรอบแรกพี่ยุทธรอบสองใคร
ปอน
รอบสองปอนรอบสาม
ปอน
โอ้โหปอนรับเละครับ งานนี้จบแล้วครับ
ผมรอบเดียวผมก็จะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเนี่ย